ประชาชนแต่รถจอดอยู่ เราไม่จำเป็นต้องฉีดลำตรงใส่รถ เราเปิดม่านน้ำเพื่อคูลิ่งหรือหล่อเย็นถูกต้องไหมครับ เลี้ยงให้มีความเย็นให้มีความชื้นในรถ ต่อไปนะครับ จะให้พวกเราลอง ผมก็เร่งให้ในหนึ่งชั่วโมงให้มันได้ทุกอย่างนะครับ ต่อไป
ออกเข้าไปแล้วก็เปิดลมพวกนี้ใส่ ครับ ซึ่งถังนี้เนี่ย ถังพวกนี้เนี่ย เบาอยู่แต่มีลมแรงดันสูงมากครับแรงดันเย็นนี้ จะมีอยู่สามท่อน หนึ่งสองสามกับท่อนตัวแรกนี่ครับ แล้วก็สไลด์อีกสองท่อน หกร้อย อยู่สองตันครึ่ง อันนี้คือขนาดที่เรายื่นออกมาเนี่ยครับนี่ แต่มันลองมาได้ลองได้แค่ขาเพราะว่าระบบ pneumatic pneumatic ก็คือลมเลยแบบ แล้วก็จะควบคุมด้วยระบบ เอ่อ
หน้ามองตรงครับนับ ดีครับ ระวังอย่างเดียวนะครับ เวลานั่งฝึกปฏิบัติท่านี้ระวังมันแตกขึ้นบ่าให้ชัดเจนนะครับมั่นคงยืน ขึ้นก่อนขึ้นก่อนยกขึ้นบ่ายกขึ้นบ่า มือซ้ายลง นับ
ถ้ามีกล้องมันจะดี คนละคนครับ อันนี้คนไม่ได้ คนไม่ได้เข้าไปมีตัวนี้ครับ มีแต่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ดึงเข้าหาตัวหน่อยดึงเข้าหาตัวครับเปิด
เอาขึ้นจ้า ขึ้นฟ้า
ดึงเข้าหาตัวมันติดติดบ่ได้ดอกมันต้องหมุนมันเป็นอะไร
เข่า นั่งเข่าลงก่อน นั่งเข่าลงก่อนวางลง หน้ามองตัวไปข้างหน้า ง่ายไหม ครับ ครับ หยุดครับครูหยุดก่อน
นี่คือตัวเบรกอากาศ อากาศเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ เรามีตัวเบรกตัวนี้ ก็คือกดตัวนี้นะครับ